วันนี้พามาดูยิมโนที่เพาะเมล็ดไว้นะฮะ อายุประมาณ 7 วันนะฮะ อายุ 7 วันกว่าๆ นี่คือเป็นไม้อินเวิร์ตที่เพาะได้ด่างก็พอสมควรฮะ ดูจากลักษณะเมล็ดแล้ว อันนี้เพิ่งลงเมื่อคืนนี้ครับ ลูกแดงดำ <coughs> ข้างๆก็อัตรางอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าโดนน้ำตลอดนะ น้ำหยดป๊อกแป๊กใส่มัน แล้วก็แต่ตรงกลางก็จัดไปใช้ได้อยู่ อัตราการงอกสม่ำเสมอดีนะฮะ อันนี้เป็นการเพาะแบบใช้ถาด Daiso นะ แล้วก็เอาน้องมาใส่กระถาง 2 นิ้ว แล้วก็โรยเมล็ด แล้วก็ลงแบบนี้เลยนะฮะ ลงในนี้เลย โอเค สังเกตว่าตรงกลางนี้จะมีความงอกง่ายกว่าคนอื่นนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันยกสูงมันบังแดดด้วยนะ ไอ้ฝา Daiso เนี่ยมันยกสูงแล้วมันบังแดด บังแดดตรงที่อยู่ขอบๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะตะเอียงข้างเพื่อที่ให้เขาได้โดนแดดทั่วถึงนะ ตะแคงข้างนะครับ โอเค แล้วเราก็จะมารอดูว่าวิวัฒนาการของเมล็ดเขาจะงอกดีเหมือนเดิม งอกทันพวกที่มันได้รับแสงตลอดทั้งวันหรือเปล่า แต่ลองดูแบบนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะ drop ลง หรืออาจจะไม่ค่อย drop เท่าไหร่ เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้แดดเนาะ โอเค ตรงนี้แบบถ้าวางแบบนี้จะดีกว่านะฮะ สำหรับการเพาะเมล็ดแบบ pot 2 นิ้ว สวยมากครับ สวยเลยอะเห็นเลยว่าเป็นด่างเพียบๆ ส่วนไม้เพาะเมล็ดรุ่นเก่า อันที่ปลูกตามนี้ก็สวยนะ มองแล้วเห็นเมล็ดด่างได้เลยนะ โอเค วันนี้จากไปด้วย Gymnocalycium T-Rex LB T-Rex นะฮะ น่ารักน่ารัก จะไป